น ระวังครับระวัง ตั้งหลักให้ดีตั้งหลักให้ดี ตั้งหลักให้ดี ตั้งหลักให้ดี เรียบร้อยไปแล้วครับเรียบร้อยไปแล้วเรียบร้อย <laughs> โอ้ยสุดยอดมากๆ มันเป็นยังไง ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวผมช่วยใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น เดี๋ยว ใจเย็น ไปนึงนะไปนึงนะ โอ้เดี๋ยว อย่ารีบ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  ใจเย็นใจเย็นพี่เราไม่รีบดิเราไม่รีบดิ เดี๋ยวพี่รีบไปไหนฮะ พี่จะรีบไปไหน เดี๋ยวเรา action กันก่อนเรา action กันก่อนเรา action กันก่อน เดี๋ยว มันเกิดอะไรขึ้นพี่ มันมืด <laughs> ไปยัยจะไปไหนก็มาเนี่ย
ม่อนอังเกตครับ
อันนี้ยังไม่ได้เกิงตังเลยนะ สู้ก่อน ลงไปตั้งหลักครับ ติดตามรับชมครับผม เอ้ามันเกิดอะไรขึ้นพี่ มันมืด <laughs> ไปยัยจะไปไหนก็มาเนี่ย
ม่อนอังเกตครับ
อันนี้ยังไม่ได้เกิงตังเลยนะ สู้ก่อน
สู้ครับ
ลงไปตั้งหลักครับ ติดตามรับชมครับผม จะไปม่อนอังเกต เขาบอกไปแล้วใจ แค่หันม่อนอังเกตที่กำไปหรอ ขอใจที่กำไปตั้งหลักดีๆไอ้เหย ปูนขี่รถไปประคำตั้งหลักส่งเข้ามางามๆ <laughs> ไปตั้งหลักเลย มาดูฝีไม้ลายมือไอเอครับผมมาจากแม่แตงปุ่มเป็นลุงปุ่น ไอเอพร้อม ตั้งรถดีๆ ตั้งรถดีๆ สตาร์ทดีๆครับ โอ้หายใจหอกไปยัย พร้อม สตาร์ทเครื่อง เอาขึ้นหน่อยนึงนี่นะ พร้อมส่งเลย ส่งเลยพี่ส่งเลย ไปไป ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> ไอเอไอเอ เดี๋ยว อะไร บดอะไรบด อะไรอ่ะ โอ้ มาครับโอ้ เอาละเว้ยเอาละเว้ย เตียวแต่เดี๋ยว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  โอ้ยโอ้ย โอ้ยความมันกำลังบังเกิดนะครับ ใช่ไหมครับ จะมากันยังไง อย่าเบรกนะจ๊ะอย่าเบรกนะจ๊ะอย่าเบรกนะจ๊ะ เดี๋ยวเรา230 230ไหลไปจ้า <laughs> ไหลไปเรื่อยไหลไปเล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 ย วันนี้นะครับผมมีความยินดีครับวันนี้ผมไปเจอ FC ผม เดี๋ยวสอบถามก่อนก็ได้เขาจะไปลุยชะตากรรมด้วยกัน FC เจออย่างครับ
ชื่อเอครับ
ไอเอบ้านอย่างครับ
แม่มาลัยครับ
บ้านแม่มาลัยบ้านอย่างครับเป็นที่บ้านอย่าง
แม่มาลัยเลยครับ
แม่มาลัยเลยมั้งก่อโอเควันนี้เขาจะไปไหนกัน
ม่อนอังเกตครับ
ม่อนอังเกตบักเกยไปเที่ยวมอ
ยังครับ
วันนี้ฝนตกนะ
ครับ
ขอให้ท่านโชคดี ไอเอใส่หมวกครับ ไอเอใส่หมวก แล้วไหลไปอยู่หน้าผม ก็ค่อยไหลไปครับ ก็ค่อยไหลไป ก็ค่อยไหลไปนายเนอะ ไอเอครับพร้อมก็ค่อยไปแล้วครับผม รับชมดูครับ ความมันกำลังจะบังเกิด ไป ไม่ต้องรีบครับ นี่ครับความมันกำลังจะบังเกิด โอ้โห หนับๆเลย โด ความมันกำลังบังเกิด ใจเย็นพี่ไม่ต้องรีบ วันนี้ดีหนังหมูแน่นอน โด ขี้ปงขี้เป๋อครับ โอ้ยจะเบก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 โอ้ยโอ้ย บ่เดี๋ยวนี้นะครับ3 โมงแล้วนะครับยังมีนี่กันอยู่เนอะ นี่ครับโอ้ยแดงเลย แดงไปครับ ดู <laughs> อุ้ยเหรอ ทางแบบนี้ชอบกันเหลือเกินนะครับ โอ้โห ยาวๆ ดู ชอบกันไหมทางแบบนี้ครับแดงปะลึ่งแบบนี้โอ้ โอ้เบรกล้อปาดเบรกล้อปาด โอ้โหโอ้โห โอ้โห ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ <laughs> ไปไปไป ไปเรื่อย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  โอ้โห เบรกล้อปัดเบรกล้อปัด นี่ครับ แชะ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  ดู โอ้โห โอ้โห ผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้ว ไปแล้วเว้ยเจอแล้วเว้ย เอาเลยเว้ย โอ้โห ลื่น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  ตรงไปตรงไป โอเค เบรกเบรกใจเย็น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  ใจเย็น